prp คือชื่อเต็มก็มาจาก Platelet Rich Plasma ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือน้ำเหลืองที่มีเกล็ดเลือดเข้มข้นอยู่ข้างในนะฮะซึ่งได้มาจากการเตรียมเลือดของคนคนนั้นเฉพาะแล้วแยกเม็ดเลือดแดงแยกเม็ดเลือดขาวออกและรวมถึงการแยกเอาน้ำเหลืองส่วนที่ไม่ต้องการก็จะเหลือส่วนที่เป็นน้ำเหลืองที่มีเซลล์เกล็ดเลือดเข้มข้นซึ่งจะมีประโยชน์มากเนื่องจากว่าในสารเหล่านี้จะมีตัวที่เรียกว่า growth factor และก็สารต้านการอักเสบซึ่งใช้ในการรักษาโรคโดยเฉพาะโรคข้อเสื่อมครับถ้าในกรณีที่เราโฟกัสเฉพาะเรื่องของข้อเสื่อมนะครับข้อที่เจอบ่อยก็คือโรคข้อเข่าเสื่อมซึ่งเหมาะมากในผู้ป่วยกรณีที่การอักเสบเสื่อมนั้นเป็นไม่ถึงขั้นที่รุนแรงหรือขั้นมากเป็นตั้งแต่เบื้องต้นนะฮะหรือว่ามีการอักเสบทั้งหลายเนี่ยจะได้ผลดีครับ คือ prp เนี่ยมันไม่มีตัวเลขที่เป็นมาตรฐานว่าควรฉีดกี่ครั้งนะครับแต่ในงานวิจัยนะครับที่เราทำเองนะครับแล้วก็ตีพิมพ์ในวารสารที่อยู่ในระดับนานาชาติรวมถึงในความเห็นร่วมของคณะแพทย์ในต่างประเทศจะยืนยันว่าการฉีดหลายครั้งดีกว่าครั้งเดียวนะครับแล้วก็ฉีดแต่ละครั้งนะครับควรจะห่างกัน 1-4 อาทิตย์ ในสูตรที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนะครับก็เป็นการฉีดทุกๆ3สัปดาห์และฉีดจำนวน3ครั้ง สิ่งที่เราฉีดเข้าไปเราเรียกว่า Pure prp ซึ่งแปลว่า prp บริสุทธิ์นะซึ่งกระบวนการเตรียมเนี่ยจะมีทั้งการลดทั้งเม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาวอย่างมากจนได้เกล็ดเลือดเข้มข้นที่มีประสิทธิภาพสูงครับตามหลักการเนี่ยจะพูดคร่าวๆว่าอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งนะฮะแต่จะมีคนไข้บางท่านที่อักเสบหรือว่าเสื่อมน้อยจะอยู่ได้ยาวคือฉีดครั้งเดียวอยู่ได้ยาวเลย ส่วนคนไข้ที่มีการเสื่อมหรืออักเสบในข้อโดยเฉพาะข้อเข่าที่เป็นมากก็อาจจะอยู่สั้นลงเช่นประมาณ6เดือนเศษๆเป็นต้นไปครับซึ่งสามารถฉีดซ้ำได้อีก ที่โรงพยาบาล BNH เนี่ยเรามีศูนย์ Ultimate Bone and Joint Health นะครับซึ่งสูตรการเตรียมเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นหรือทั่วๆไปที่เราเห็นอยู่ในท้องตลาดหรือโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลทั่วไปก็คือใช้มาตรฐานของห้องแลบเนี่ยเข้ามาเป็นตัวจับในการผลิตสารที่เรียกว่า prp โดยกระบวนการจะทำให้เม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาวเนี่ยออกไปจากตัวสารองค์ประกอบของ prp มากที่สุดซึ่งจะทำให้องค์ประกอบในการกระตุ้นการอักเสบจากการฉีด prp เนี่ยเกิดขึ้นน้อยที่สุดครับจริงๆแล้วเนื่องจากอย่างที่เรียนว่าเป็นสารที่เป็นของร่างกายเราเองมีความปลอดภัยสูงในการฉีดแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกว่าข้อที่ฉีดเช่นข้อเข่าเนี่ยบวมตึงขึ้นมาได้เนื่องจากสารที่ฉีดเข้าไปมีปริมาตรประมาณ 6-7 ซีซีครับแต่จะเป็นแค่ชั่วคราวแล้วก็หายครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้รับการฉีด prp สามารถดำเนินชีวิตประจำวันเหมือนคนปกติครับแต่ถ้าเป็นคนมีความมุ่งมั่นในการออกกำลังกายการเคลื่อนไหวต่างๆที่มากแนะนำว่าเว้นสักประมาณ 1-3 วันครับขึ้นอยู่กับว่าความรู้สึกที่คนไข้เข่าตึงมากน้อยแค่ไหนครับ โดยธรรมชาติถ้าข้อยังดีและปกติดีก็ต้องตีความว่าความสมบูรณ์หรือว่ากลไกการทำงานข้อปกติ ก็อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องฉีดครับ ยกเว้นในรายที่นะฮะตอนสบายดีไม่มีปัญหาแต่ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆเกิดอาการเสียวเจ็บแปลก ซึ่งบ่อยครั้งก็คนเหล่านี้อาจจะมีหมอนรองกระดูก หรือว่าหมอนรองข้อข้างในเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะฮะในลักษณะที่ว่ามีการเรียกว่าฉีกหรือเปื่อยเป็นบางส่วน กรณีนั้นการฉีด prp อาจจะมีประโยชน์ครับผม